ขั้นตอนการเลือกตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ 1. สแกน QR Code เพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินระบบเลือกตั้ง 2. ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเลือกตั้ง 3. วิธีการลงคะแนน ท่านสามารถเลือกได้ 8 หมายเลข หรือไม่ประสงค์ลงคะแนน 4. การยืนยันผล คลิกเลือกบันทึกการลงคะแนน เพื่อบันทึกการลงคะแนน 5. กรณีไม่ประสงค์ลงคะแนน ระบบจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาเพื่อให้ยืนยัน 6. ผลการเลือกตั้ง ระบบจะแสดงการเลือกตั้ง ทำการออกจากระบบถือเป็นการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อย สหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จำกัด ขอขอบคุณสมาชิกที่มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนค่ะ